อืม
ทำข้าวหอมมะลิ105
ครับ
ก็เดิมก็ทำอยู่15ไร่
15 ไร่
15ไร่
ครับ
ก็จะหมดค่าปุ๋ยค่ายาเยอะมากต่อปี
ต่อรุ่นเนี่ย15 ไร่ใช้ปุ๋ยประมาณกี่ลูกอะ
ก็ก่อนที่ใช้4Treeใช้ไป20ลูก
15 ไร่ใช้ปุ๋ยตั้ง20 ลูกเลยนะ
เพราะว่ามันเป็นนาดินไม่ดีต้องใส่2 ครั้งครั้งละ10ลูก
อ๋อ ครั้งละ10 ลูก
ครั้งละ10 ลูกหว่าน2ครั้ง
อืม ก็หมดค่าปุ๋ยไปก็คือปุ๋ยมันลูกละกี่บาทอะ
ก็600 ถึง 700
ประมาณ600-700
ใช่
กี่ลูกนะ
10 20ลูก
20 ลูก6 20,000 กว่าบาทเกือบ20,000
ใช่ค่ะ แล้วก็พอฉีด4Treeไป
ครับ
ได้3วันพอออกไปดูนาตกใจเลยค่ะ
อ่าฮะ
มันเขียวแล้วใบมันตั้งแบบงงมากเลยอะ
เหรอ
แล้วพอดีปุ๋ยรอบสองใส่ไม่ได้
ปุ๋ยที่เตรียมมายังไม่ได้ใส่เลย
ใส่ไม่ได้
พอเราได้สารเพิ่มประสิทธิภาพ 4T ไปฉีด3 วันปุ๊บไอ้ปุ๋ยรอบ2เราไม่ได้ใช้เลยก็ประหยัดเงินไป10 กระสอบ10 กระสอบก็ประมาณโอ้โหเกือบหมื่นเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะประหยัดไปเยอะจากที่ฉีด2ซองนะ15ไร่ข้าวมันแข็งแรงแล้วก็มันไม่เป็นโรคอะปกติข้าวหอมมะลิ105มันจะเป็นพวก เชื้อราง่ายเพราะว่ามันเป็นข้าวหอมแล้วเพลี้ยกระโดดจะกวน
เพี้ยกระโดดใบไหม้ใบขีดใบจุดเน่าคอรวงเม็ด
และ ใบกับใบเหลือง ใช่
เขาเรียกอะไรอ่ะ เม็ดไม่ใสเม็ดโอ้ย
นั่นแหละเม็ดลีบเม็ดลีบ
ความชื้นสูงนี่คือปัญหาเกษตรกรที่ปลูกข้าวเลย
ใช่ ก็ฉีดไปครั้งหนึ่งติดใจก็เอามาฉีดตอนข้าวใกล้ออกอีกครั้งหนึ่งก็ต้นเริ่มกลมๆแล้วข้าวใกล้ออก
อืม อ๋อ อ่า
เพราะว่าช่วงนี้ชาวนาที่ทำนาก็จะต้องให้ฮอร์โมนช่วงเนี้ยไม่ให้ฮอร์โมนก็ต้องใช้ปุ๋ยแต่งหน้า
อ่า อืม
แต่พอดีเราเอาใช้4Tree
ใช้ 4Tree เนี่ยไปฉีดอีกทีหนึ่งแทนเลยอย่างอื่นแล้วอย่างอื่นใช้ไหม
ใช่ค่ะ ไม่ได้ใช้เลยค่ะเพราะว่า ต้องการอยากรู้ว่ามันแน่จริงแค่ไหน
อ๋อคราวนี้เป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวบ้านหรือปราชญ์ชาวบ้านต้องพิสูจน์
ก็ จนนาข้างๆเขาก็บอกว่าบ้าแล้วไม่ใส่ปุ๋ยใส่ยา
อืม แล้วมันจะงามได้ไง
ใช่ครับ
แล้วมันจะได้กินได้ไงเดี๋ยวก็เสียหายหมดหรอกอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ มันเขียวแข็งแรงอ่ะข้าวแบบเหมือน ข้าวสุขภาพดีอ่ะเหมือนคนสุขภาพดีอย่างนั้นเลย
อ่ะมันออกมาจากแววตาออกมาจากสีของข้าวออกมาจากการผิวของใบนะโดนลมแล้วมันไม่ได้แข็งมันไม่ได้กอง
ใช่ ใช่
แล้วมันก็ชี้สวยอ่ะหลังจากนั้นพอเขาเริ่มออกรวงออกอะไรแล้วเรารู้ติดตามต่อยังไง
ก็ แปลงนาข้างๆเขาเป็น เป็นเพลี้ยเป็นไวรัสกัน
อ๋อเป็นเพลี้ยเป็นโรคเป็นเชื้อราเน่าคอรวงไม่คอรวงเม็ดด่างกันหมดเลยช่วงนั้น
เพราะว่าข้าวมัด ใช่
อ่าแมลงก็จะมาหาเราไม่มีที่กิน
ไอ้ไวรัสอะละ
อ๋อโรคต่างๆกลัวจะเข้ามาหาเราแน่ๆล่ะทีเนี้ยอืม
ลามมาหาเรา ใช่ ตอนนี้ออกไปนาก็เห็นข้าวเป็นไวรัส ก็เอาไอ้ตัว4Treeไปฉีดอีกอย่างเดียวเพราะว่าข้าวมันเริ่มสูงแล้วคนรับจ้างเขาบอกว่าถ้าใส่ยาฆ่าแมลงเขาไม่ฉีดเพราะว่ามันจะหล่นใส่เขา
อืม อืม อ่า เออข้าวสูงมันจะโดนตัวเขาแสบหูแสบตาดีไม่ดีไปหาหมออีก
ใช่ เขาบอกว่า ใช่พี่เลียมถ้าใส่ยาฆ่าแมลงผมไม่ฉีดให้
อืม
เลยก็ตัดสินใจฉีด4Treeอีกครั้งหนึ่ง
อืม อ่ะ
ไม่น่าเชื่อ ยาฆ่าแมลงไม่แตะเลยสักนิดเดียว
สักหยดหนึ่งก็ไม่ใช้
ไม่ใช้
ในขณะที่รอบๆนาเราเขาใช้กันมหาศาลอย่างเงี้ยนะ
ใช่ ใช่แต่เอาไวรัสอยู่ คือตะแง้มันถี่อ่ะ
เออ
ภาษาชาวนาเขาจะเรียกตะแง้นะปกติไอ้ชมันจะมีรวงหนึ่งก็ตะแง้หนึ่งห่าง
เออเออ เออ
แต่พอฉีดโฟทีตะแง้มันถี่
เราประทับใจมากเลย
ประทับใจมากเลยขยันออกไปนาไปถ่ายรูปโอ้ไปนั่งเอามือลูบคำข้าวโอ้ชวนนาไปดูชวนบอกไปดูข้าวที่นาไปดูข้าวที่นา
หัวใจชาวนาเนอะพอข้าวเราสวยเรามีความสุขอะเราก็อยากอยู่ใกล้ๆเขาแปลงนี้เดี๋ยวตกลงกี่ไร่นะที่ไปทำเนี่ย
15 ไร่
เมื่อก่อนเคยได้กี่ตันกี่เกวียน
7เกวียนแต่
สมัยก่อนเนี่ย
ใช่แต่แปลงก่อนที่ใช้โฟทีปีนั้นได้แค่5เกวียน
ก่อนใช้ 4T ได้5เกวียน
แต่เดิมแต่ก่อนเนี่ยอย่างดีเลยจะได้ 7
คือทำมากี่ทีกี่ทีก็5เกวียนเก่งที่สุดก็7เกวียนเนี่ย
ใช่
15ไร่ได้7เกวียนเป็นเรื่องมาตรฐาน standard ของพี่เลียมเลย
ใช่เพราะว่าข้าวมา
คือ ชิน
ไอ้มะลิ105มันจะได้ไร่ละ5 ละ10ไร่ละ50ถัง
มันยากนิดนึง มันได้น้อยกันนิดนึงนะน้อยกว่าข้าวกขออื่นตามปกติตามมาตรฐานแหละก็คือไม่
ใช่ ใช่
เต็มเกวียนไม่เต็มไร่แน่ๆ
ใช่
15ไร่หลังจากที่มาเลียมใช้ 4T ไปแล้วเนี่ย ผลปรากฏว่าเก็บเกี่ยวเป็นไงต่อ
ได้12เกวียนแต่ขายไป11เกวียนกว่าแล้วเก็บเอาไว้ปลูกอีกรถกระบะหนึ่ง มัน
จากเคยได้ประมาณ5เกวียน7เกวียน
ใช่
เพิ่มมาเป็น12เกวียนนั่นคือเราได้กำไรมาแล้วเพิ่มมาอีก5เกวียน
ใช่
เราก็เลยเก็บเอาไว้เป็นพันเพราะมันสวยเสียดาย
ใช่แล้วเม็ดมันใส
ไม่ใส่
เม็ด
โอ้แล้วใช้มากี่ปีแล้วเนี่ย
ก็ใช้มา2 ปี 3 ปีปีนี้แล้วค่ะ